ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับ ตัดผม KTO by Academy ครับเรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคมาดูงานคัดหรืองานตัดในแนวของทรงเสยทุยกันบ้างนะครับ ว่าอ๊อด สมจิตต์นะครับภักดีหรือ KTO by Academy เราตัดอย่างไรนะครับพอยแรกจุดแรกนะครับ <coughs> ออสมีการคัดหรือการตัดในโซนของซิกด้านจร โดยการไล่หรือปัดหรือลักษณะของการตัดเลาะจรเปิดหูนะครับ เสร็จแล้วออสมาพลิกมือนะครับ หรือมาสะบัดคัด เพื่อไล่กรอบปลายชายแนวเขาปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านหลัง guideline เกณฑ์นะครับก็คือ 1 จรที่เราคัดเราตัดในเปิดหู 2นะครับก็คือด้านหน้าที่เราคัดหรือตัดในกึ่งของผมม้า 3นะครับตัวเชื่อมต่อขอบปลายชายแนวความหมายก็คือจากโซนของซีกด้านหน้า ที่เราคัดเราตัดเราเชื่อมต่อเข้าหาจร 4นะครับก็คือการดึงเข้าหาลักษณะกึ่งกลางของศีรษะหรือตัว center เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนของซีกด้านหลัง <coughs> หรือหลังหูนะครับหรือกึ่งของคลอเคลียร์ความหมายก็คือการคัดหรือการตัดในโซนของซีกจรเสร็จแล้ว เรามาเชื่อมต่อในโซนของซีกด้านหลัง หรือหลังหูหรือกึ่งของคลอเคลียร์ออสใช้กรรไกรนะครับดิวหรือเจาะหรือลักษณะของการไล่ หรือแซกลักษณะของงานเชื่อมต่อ โจทย์หลักหรือการทำงานเนี่ยนะครับน้องนางแบบ เขาต้องการให้ดูศีรษะนะครับทุย 2เขาต้องการให้ปัดหรือเสยนะครับ 3เขาต้องการให้หวีหรือเซตจัดทรงเองได้ 4นะครับก็ขอให้เป็นเทรนหรือเป็นลุคสมัยใหม่ หรือลักษณะขอให้มีเนื้อผมที่หนาที่สามารถที่จะจัดเซตหรือดูแลทรงตัวเอง เสร็จแล้วออสมาใช้หวีรองนะครับในกึ่งของงานตั้งฉาก จุดหลักก็คือการที่เราตั้งในกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ก่อปลายชายแนวในลักษณะของความนะครับทุยหรือตั้งฉากให้เข้ากับโครงสร้างสีละลายแนว จาก point ลายแนวในโซนของซีกด้านข้าง เราดึงเข้าหานะครับหรือโค้งมนเข้ากับศีรษะ หรือลักษณะของโหนกผม หรือ crown area รูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลังนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางที่เราต้องการคัดหรือตัดนะครับให้ดูศีรษะเขาทุยนะครับ เสร็จแล้วออสมาใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือลักษณะของการแซกหรือเก็บในลักษณะของสัดส่วนต่างๆ ความหมายก็คือบางครั้งเราตัดไปแล้ว ขอบปลายชายแนวอาจจะเกินมาขึ้นมา สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะปลายผมนะครับ เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย Guideline เกณฑ์หรือตัว pattern ที่เรานำพาก็คือจากโซนของซีกด้านขวา กรอบปลายชายแนวในลักษณะของหลังหู กึ่งของคลอเคลียร์การแบ่งหรือการนะครับหรือการ cutting หรือการแบ่ง point จุดต่างๆเนี่ยเราจะเน้นลักษณะของกรอบของทรง ความหมายก็คือนะครับจากที่เรา cut ตัดไปแล้ว หนาบางอยู่ส่วนไหนนะครับ ส่วนการที่เราใช้กรรไกร drill หรือเจาะหรือแซกลักษณะของปลายผม บางทีเราเจอลักษณะของเนื้อผมที่เขาต้องยังหนาอยู่นะครับ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการใช้กรรไกร drill หรือเจาะนะครับ หรือลักษณะของเหลาปลายผม เพื่อให้ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของผมเนี่ยออกมาได้พลิ้วหวานนะครับ เป็นการทำงานดีกว่านะครับที่อ๊อด สมจิตนะครับ ดิษภักดีหรือ KTO by Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงาน เอารูปแบบของเสยทุย Hair Freestyle มาแพน 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ เสร็จแล้วออสมาใช้การเดินกรรไกรในกึ่งของนะครับ เป็นลักษณะของการ cut หรือการตัดในแนวของ stroke cut เพื่อไล่ลักษณะปลายหรือ crown area ในโซนของโหนกหลัง ให้เก็บลักษณะของการโค้งมน การทำงานในกึ่งลักษณะของงาน cut เนี่ยเราสามารถที่จะ up นะครับหรือดัดแปลงนะครับ หรือดัดเอาแนวต่างๆ มา mix มาผสมกัน อย่างเช่นนะครับ บางท่านต้องการที่เอาสั้นเราอาจจะใช้เป็น clipper หรือปัตเตอร์เลียนตกแต่งได้ เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย guideline เกณฑ์ก็คือจากโซนของซีกด้านขวานะครับที่เราตัดไว้ขอบปลายชายแนวในลักษณะของผมม้า ที่เรา cut หรือตัดไว้เราพลิกมือ หรือเราสะบัด cut นะครับ เพื่อไล่กรอบปลายชายแนว ให้เขาปัดหรือลักษณะของงานเสยมาในโซนของซีกด้านซ้ายนะครับ สุดท้ายมาจบงานโดยการเช็คหรือวางกรอบลักษณะของทรง ตัว center ก็คือกึ่งกลางของศีรษะ crown area back part นะครับ back part ในโซนของโหนกหรือกึ่งกลาง อันนี้เราดึงเข้าหาเชื่อมต่อนะครับ อาจจะเป็นปีกซ้ายนะครับ ปีกขวา ส่วนขอบปลายชายแนวหรือโหนกผมของโซนของซีกด้านหลัง อันนี้เป็นหัวใจหลักเลยนะครับ ศีรษะนะครับโครงสร้างศีระลายแนวหรือโหนกผมเนี่ยนะครับเขาเป็นส่วนโค้ง เวลาเรา cut นะครับ เราควรจะต้องตัดให้โค้ง ตามโครงสร้างศีระลายแนวหรือลักษณะกรอบของทรง เสร็จแล้วออสมาใช้กรรไกรนะครับ หรือลักษณะของการสะบัด cut เพื่อไล่ปัดลายชายแนวออกมาลักษณะกึ่งของงานเช็ค หรือการเก็บลักษณะของทรง เป็นการนำพาหรือการเอาหลักการดีกว่านะครับ ครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับ <coughs> ตลอดจน 4 สายทางนะครับ <coughs> ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ และ FC ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO by Academy กันอยู่ เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้า <coughs> หรือก้าวต่อไปในแขนงของสายวิชาชีพ หรืองานแบ่งปันหรืองานแชร์นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับของงานนะครับ blow หรือการไดร์ในลักษณะของงานเซตทรง อ๊อดไดร์ในโหนกหลังนะครับ หรือลักษณะของความทุยครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่าน ท่านอยากจะศึกษานะครับ อยากจะพัฒนา อยากจะเอาหลักการงานเรียนรู้ในแขนงของสายวิชาชีพนะครับ อย่าลืมนะครับ อ๊อดมีการแพนไปทางช่อง TikTok นะครับ เพียงท่านแอดนะครับ A กลมครับ SOMJIT นะครับ อ๊อดสมจิต หรืออ๊อด TikTok นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะ replay อาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับที่อ๊อด cut หรือการตัด 2 ก็คืองานเช็คหรืองานจัดทรง 3 ก็คืองาน blow หรืองานไดร์ ตรงนี้อ๊อดมีการแพนไปทางช่อง TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับ อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับ ที่อ๊อดนะครับ เอางานเอาการเอาข่าวสารต่างๆ มาแพนหรือมาแชร์ทางช่อง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นอดีตนะครับ หรือลักษณะครั้งหนึ่งดีกว่านะครับ ว่าอ๊อดได้เป็นแชมป์ผมนะครับ สุภาพสตรีนะครับ หรือเป็นแชมป์ผมหญิงนะครับฟรีสไตล์ เป็นตัวแทนนะครับไปแข่งที่โวโรนาหรือที่อิตาลี เป็นตัวแทนไปแข่งที่คาแนลหรือเมืองคานฝรั่งเศส เป็นตัวแทนไปแข่งที่รอตเตอร์ดัมนะครับหรือประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับเป็นตัวแทนไปแข่งที่ลาสเวกัสหรือสหรัฐอเมริกานะครับอ๊อดนำพาดีกว่านะครับ เอาเทคนิค เอาความรู้นะครับ เอาแขนงของสายวิชาชีพ ในกึ่งของเสริมสวยนะครับ มาแพนหรือมาแบ่งปัน หรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพ เราไปคู่ๆกันนะครับ และอ๊อดยังมีทางช่อง YouTube นะครับ หลายท่านเข้ามาแล้ว พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านจะอาจจะศึกษาเรียนรู้นะครับ อาจจะเป็น bridal makeup คือแต่งหน้าเกล้าผมนะครับอ๊อดเคยได้เป็นแชมป์นะครับ หรือการแต่งหน้าเกล้าผมถ้วยนะครับ พระราชทานอันนี้เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจในวงตระกูลนะครับ หรือเป็นสิ่งที่สูงสุดในสายชีวิตนะครับ หลายท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมนะครับ ทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษานะครับและเรียนรู้ได้นะครับ ส่วนน้องใหม่นะครับมาแรงนะครับ ตรงนี้ทางช่องเรียวเขา open นะครับหรือเปิดกว้างนะครับ การเรียนรู้ในแขนงของสายวิชาชีพเราสามารถที่จะแบ่งปัน หรือสามารถที่จะแชร์กันได้นะครับ ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีความสามารถอยู่แล้ว เข้ามา present หรือ content งานกันได้ทางช่องเรียวนะครับ ตรงนี้เขา open หรือก็เปิดกว้างให้เพื่อนให้น้องหลายแขนงกันเข้ามาแบ่งปันหรือมางานแชร์ สุดท้ายเรามาจบงานโดยการ blow Blow ในที่นี้ความหมายก็คือการไดร์การเป่าเซตในแนวของทรงเสยทุย hair ฟรีสไตล์อ๊อดจบงานโดยการใช้เป็นลักษณะของนะครับเป็น <coughs> hair tech หรืองานจัดเซตหรือลักษณะของทรงอ๊อดใช้เป็นกึ่งของ finger นะครับหรือใช้นิ้วมือเซตหรือจัดทรงจะออกมาได้สวยงามครับเพื่อ